นี่ค่ะนี่เห็นบ่มันก็จะเป็น
เพิ่นเพิ่นสิลงนี่บ่
มันก็จะเป็นโซนเฉพาะของมัน
หรือเพิ่นวนมาซะก่อน
ขอวนดูก่อนค่ะ
บ่ทันลง
นี่วนวนตรงนี้ไป
เอาโทรหาเลาแล้ว
วนวนเบิ่งก่อนค่ะ
ไปฝั่งตรงนั้นเพราะว่าตรงนั้นที่เราไปเมื่อคืนแล้วไง
อืม
ตรงไหน
เออแต่กำลังขอดูอีกเดี๋ยวนะขอกลับไปทางนึงกลับไปทางนึงขอโทษค่ะขอโทษค่ะ นี่ไง เอ ที เอ็ม ที่เรามากดวันนั้น เดี๋ยวห้า
ใส่ห่านผ้าพันคอ
ห้า ห้าครับพ่อนั่นอยู่ไอ้ไอ้ซอยซอยอีกฝั่งหนึ่งจำได้
ทางตรงไปไหม
ว่า
ทางตรงไปไหม
เป็นสอบเป็นสอบมันอิหยังวะนี่
อ่าตรงไปได้ได้ เผื่อเราเจอเสื้อผ้าร้านแมวมาอุดหนุนเขา
เสื้อฮู้ดบางๆชอบ
เออไปชอบใส่เสื้อฮู้ดลงมา เผื่อเราเจอร้านสไตล์ของเรา
หมาหมา
เราก็ หรือว่าดูท่าทางเขาก็นอนกันที่นี่เลยนะเขาก็อยู่กันที่นี่เลยนะ
เขาอยู่นี่นั่นล่ะ
อืม
อยู่